ทั้งสามหนุ่มครับวันนี้พูดถึงความรู้สึกหน่อยได้มาแบบเขาเรียกนะมาเดินพรมแดง
ครับ
ครับ
ในงานเป็นไงบ้าง
ก็จริงๆต้องบอกว่ารู้สึกแบบว่าเป็นเกียรติมาก เพราะว่าก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่จะได้เป็นสถานที่ที่จัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตต่างๆนะครับ ก็แล้วมีโอกาสได้ไป sound check มาแล้วแล้วรู้สึกว่าระบบเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็คือดีมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมเองก็ไม่เคยเห็นมาก่อน กับการที่แบบว่ามีstadium แล้วเป็นแบบว่า indoor แบบนี้แบบมีที่นั่งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีระบบ sound อะไรคือวันนี้สะใจระบบ sound มากยิ่งใหญ่มากครับ
อืมครับก็จริงๆก็เป็นอีกหนึ่งเป็นอีกกลับมาอีกครั้งก็เพราะว่ามันเป็นแบบทำแบบรู้สึกยิ่งใหญ่มากเดินพรมแดงวันนี้แล้วก็วันนี้ได้ test แน่นอนได้เห็นแน่นอนเพราะว่ามีศิลปินหลายท่านมากมากๆเลยนะครับผมก็รอดูเลยครับระบบจัดเต็มแน่นอนครับ
ใช่ครับ ดูจากโลโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ มีความแบบว่าทันสมัยแล้วก็รู้สึกว่าเป็น art มากๆสำหรับงานนี้นะครับ
ครับ
ก็ดีมากๆรอชมครับ
ครับ
ทุกคนต้องขึ้นโชว์ด้วยไหมคะ มีขึ้นโชว์ไหม
โอ้ย
มีผมคนเดียวครับ
มีพี่อู๋ครับผมมาดูพี่อู๋
ใช่ครับ
พอได้ลองแบบ sound แล้วมันยังไงบ้างคะ
สะใจครับ เพราะว่าจริงๆ วันนี้เราเลือกเพลงมา test stage ด้วย
อื
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะทำไปขนาดนั้นเพื่ออะไร
ม
แต่ว่าเพื่อ ได้คำตอบแล้ว
เออ
เพื่อได้ลองบน Idea Live
ใช่
stage แห่งนี้
อ่า
ใช่ค่อนข้างการันตีนะเพราะว่าพี่อู๋เขาก็เป็นคนแบบร้องเพลงอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ วันนี้ไม่ได้มาร้องเฉยๆแน่นอน
นี่
พาแดนเซอร์พาอะไรมาเต็มเลย
เฮ้
เฮ้ย
300 กว่าคน
ย
แสดงว่า
ไม่ว่างไม่
ว้าย
แสดงว่า
ว่าง
ไม่ว่า
สามร้อยคนไม่
ทักไปแล้วไม่ว่าง
มี
ว่าง
มาเหลือแค่
เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
6 คน
เหลือแค่หก
ใหญ่
เออโอเคก็ยังได้อยู่
อุ้ยหกคนก็ยิ่งใหญ่อยู่นะ
ครับ
ๆอืม
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อะอะไรบ้างแต่ละคนมาอ่ะให้น้องก่อนละกันนะอ่ะน้องลูกเพลง
ใหญ่ ครับ
ครับพี่เดมอน
ลูกเพลงมัน
ครับผม
เป็นไงคะกระแส
โอ้ยขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับ ก็กระแสตอนนี้กำลังมาเลยนะครับก็จริงๆก็ตื่นเต้นมากๆนะครับผมก็มี challenge ใน TikTok ด้วยนะครับที่ดีทาดา challenge นะครับผมสามารถแบบเข้าไปเล่นกันได้นะครับผม
เห็นไวรัลไหมคะไปงานขึ้น stage ใหญ่มาหนึ่งครั้งก็คือมีการโชว์ความเซ็กซี่
ครับ
เอ๊ะ
โตแล้ว
ก็ มี
เอ
ก็มีบ้าง
โตแล้วใช่ไหมโตแล้วใช่ไหม
อ
ก็มีครับจริงๆของคนเรามันโตขึ้นมันก็ต้องมีเปลี่ยนนิดนึงนิดนึง
เออ
นะครับ
โตจริงไหมคะพี่พี่
ก็น่ารักเป็นน้องที่น่ารักเหมือนเดิม แต่ว่าเขามีความโตขึ้นนะอะไรหลายๆอย่างเลยเพราะว่าจริงๆเขาเริ่มทำงานมาสักพักหนึ่งแล้ว ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าซีรีส์ละครแล้วก็เพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ ครับมันหวั่นเขี้ยวไหมพี่เลยแบบว่าต้องวิ่งขึ้นไปหอมแก้มผมข้างบน
ใช่มันหมั่นเคี้ยวก็เลยอยากหอมแก้ม
เออ
เออ
เห็นบอกว่าโตอย่างที่บอกเห็นบอกว่าโตแต่ว่าก็ต้องหอมแก้มคือเป็นการแบบ
คือ
ให้กำลังใจ
ให้กำลังใจหรือว่า
มันเคี้ยว
เออ
คือในสายตาพวกเราก็ยังเป็นน้องเล็กอยู่ดีอ่ะ
คือ ใช่เราเห็นแบบโอ้โหแซบเท่จังวะแบบ
เอ
แซบจังเลยบอกเอารถขึ้นมาหอมแก้ม
อ
เอ้
เออ
เพราะว่าวันนั้นทั้งเราทั้งพี่อู๋แล้วก็ทั้งผมเนี่ยก็เป็นการเห็นโชว์
ย
เห็นโชว์น้องด้วย
ของไดมอนด์ครั้งแรก
ครับ
ฮะ
แล้วก็ไม่คิดว่าจะแบบเฮ้ยอะไรมันจะเฟี้ยวฟ้าวเซ็กซี่ขนาดนี้
อ่า
ภูมิใจ
เอ
เหมือนพ่อ
อ
เขามีถอด
แม่
โอเคครับ
เสื้อด้วยอย่างเงี้ย
เหมือนพ่อกับแม่ภูมิใจตัวลูกอย่างนี้ไหมคะ
เอ
เออเป็น feel นั้นไหม
อ
อืม
เป็นพี่ใหญ่พี่ใหญ่แบบ
เออ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
อ๋อไม่ใหญ่มากกว่า
เขาเป็นน้องเล็กของเราไงเออ
เออ แต่เดี๋ยวนี้โตแล้วนะก็ เริ่มจะปล่อยของแล้วพี่ต้องเตรียมรับมือด้วยนะ
เดี๋ยวนี้เห็นใน
เอ้ย
TikTok บ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแบบ หัวชมพูนั่งเท่ๆแล้วแบบ
นี่
มันพอมันเท่ๆเราก็อยากมันเคี้ยว
ตัวตึงมาตั้งแต่
ครับผมครับผมใช่ใช่ใช่
ไหนแต่ไรนะ
หลังจากนี้ก็คือพร้อมไป
ใช่ครับ
แล่นบน stage ต่างๆเนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็พร้อมมากๆเลยครับก็จริงๆครับถ้าใครแบบมีโอกาสก็ให้ผมขึ้นแบบไปร้องเพลงอะไรอย่างงี้ได้นะครับ
เอ้
จ้างได้จ้างได้
ย
จ้างได้ครับผมจ้างได้
เนี่ยเดี๋ยวแพ็คไปกับพี่เขาด้วยเลย
ใช่ครับแพ็คไปด้วยกันนะ
ร้องเล่นเต้นรำ
เออ
อ่ะพัดคู่พี่ก็ไม่ไหวเลยหวานข้ามประเทศไปเลย
อืม
<laughs>
ครับ
ทำไมวะ
อ่า
แล้ว ลูกรับลูกส่งคือดีมาก
จริงมันจะมีแบบพร้อมกันเลยอ่ะ
ทำไมคะมันหวานฉ่ำกันขนาดนั้นคะ
เอาประเทศ
เอาล่าสุดก่อนเอาล่าสุดก่อนล่าสุด
เอาที่ไหน ล่าสุดเราไป Cambodia มาไปครับ
กัมพูเดียกัมพูชา
เขมรมาครับก็รู้สึกว่าเราได้เจอแฟนๆเราตอนแรกเราไม่ได้คาดหวังว่าแฟนๆกัมพูชาจะเยอะขนาดนี้พอไปถึงสนามบินโอ้โหพี่หูแฟนคลับเราเปล่าวะ
คือคนเยอะมาก คนเยอะมาก
เออฉันเห็นต้องมีคนแบบเนาะคอยแบบ
แบบ จุมเรียบซัวไม่ทันเลย
จุมเรียบซัว
แปลว่าสวัสดีครับ
แปลว่าสวัสดีครับ
โอ้
ไปอยู่กับเขาเริ่มได้ภาษาแล้วจุมเรียบซัวขยมบาตาอู
ขยมบานออฟโรด บองสรังโอน
ส
แปลว่ารักนะครับ
แปลว่า รักนะครับ
แฟนๆครับ
ออกุลออกุล
เอากัน
ผมร้องเพลงเขาเป็นแล้วนะฮะ
เพราะอะไร
จกขนำเบียบจำนอบจ้อยหนักโอนหนักบองดักสมหนักใจ
ใช่ เดี๋ยวเราขึ้นซับให้นะ เป็นไงการตอบรับก็คือเหนียวแน่น
ครับ
อุ้ยดีครับคน
คือ energy แบบว่าสุดๆผมเลยถามเขาว่าใ
เต็มคนเต็ม
นตอนที่เราโชว์อะแฟนมีตเขาถามว่าผมถามว่ากินข้าววันหนึ่งกี่มื้อเขาบอกว่า5มื้อแรงเขาเยอะมาก
คือ energy เยอะ
คือไม่ว่า
energy เยอะ
energy เยอะคือไม่ว่าจะทำอะไรก็คือแบบกรี๊ดหรือว่าแบบมี interact แบบสุดๆเลยครับ
ใช่แล้วคือทางงานก็จัดดีด้วยแบบไม่ซ้ำกันเลยที่ไปมา3ที่อย่างเงี้ยอย่างล่าสุดก็มี feel แบบโคมแดงโคมแดงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับดูแบบ หน้าบรรยากาศดีมากๆครับทุกคน ใช่
อย่างการที่แฟนคลับเขาให้การตอบรับดีมากๆสำหรับศิลปินเลยเรารู้สึกฟูใจฟูยังไงบ้าง
โหใจฟูครับเพราะว่าเหมือนเราก็ไปครั้งแรกในกัมพูชาแล้วก็ได้กลับไปอีกครั้งที่มาเก๊าแล้วก็ฮ่องกงรู้สึกว่าโอ้โหแฟนๆแบบตอบรับดีมากแบบเฮ้ยไม่คิดว่าแฟนๆจะแบบกลับมารอบนี้คือเหมือนยังดูรูปพี่อู๋เปิดรูปให้ดูอยู่เลย
ใช่มันเหมือนไม่ได้เห็นการเติบโตเพราะว่าจากมาเก๊าครั้งที่แล้วอะเราแฟนคลับเรามีแหละแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ว่าครั้งเนี้ยมันเยอะจนเรารู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
เรารู้สึกว่าเราดีใจอะที่แบบซีรีส์ของเราแบบประสบความสำเร็จถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ดังพลุแตกแต่ว่าเราดีใจที่มีคนชอบมีคนดูมันเป็นกำลัง่ใจในการที่เราจะได้ทำงานต่อไปในอนาคตเงี้ยฮะ
อืม ใช ใช่ถูกต้องครับ
แต่
ว่ายังไงบ้าง
มันมีหนึ่งคลิป
เฮ้ย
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 ในสนามบิน
ไปไม่ได้ หนีหนีไม่ได้ด้วยอ่ะ
ยังไม่ได้โชว์นะ
คือจะหนีไม่ได้
ไม่ ที่สนามบิน ทำไมเนี่ยแบบต้องดูแลกันแบบจัดผมอะไรอย่างเงี้ยหรอคะ เอ้า
จนสะดำเนียบซ้ำว่า
ไม่
ไม่ใช่ละใช้พูดนี้ไม่ได้ละ
ยังไงยังไงดูแลแบบ ดูแลดีอ่ะเออ
นั่นคือผมแกล้งเขาอยู่ตอนนั้นอะ
เอา
ผมแกล้งเขาอยู่ผมบอกว่าทำไมผมเหนียวจังเลยแล้วบอกว่า
แกล้ง
เฮ้ย
แล้วพี่แล้วก็บอกว่า
ไอ้จริงวะเนี่ย
จบกันเลยภาพที่แฟนคลับสาววาย
จริง
ไม่แล้วบอกว่าผมบอกว่ายืมไปกวาดบ้านหน่อยเขาบอกอ้าวสรุปยังไงกันแน่
ตอนนั้นสร้างไว้
คือตอนแรกเขาจับปุ๊บอุ้ยผมเขาชอบแซวผมว่าผมเหนียวอะไรเงี้ยแล้วจับไปสักพักหนึ่งเอ้ยเหมือนไม้กวาดเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าผมยาวผมสระผมวันละครั้งอะไรอย่างงี้
ผมแกล้งผมแกล้ง แล้วผมแกล้งเขาแล้ว พอแบบเวลาเขาจะเถียงผมจะบอกจุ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 แกล้งเขาอะไรอย่างนี้
เออ
เนี่ยเริ่มกันละเริ่มละ
อ่ะผมไม่ถึงผมค่ะ
เออ
วันนี้ไม่เหนียววันนี้ไม่เหนียววันนี้ลื่น
เออ
มันก็ลื่น
เออมันลื่นผมลื่น เฮ้ยพี่เสียทรง
เออเดี๋ยวเสียโค
เออมันเสียทรง
เออจริงๆสาววายก็คือเขาก็ตามเก็บ moment ต่างๆของเราเนาะรวมถึงเพลงใช่ไหมเอาทำไม่
อันนี้ <laughs> ส่งให้โอเคค่ะพี่ต้าห์อู๋ค่ะคืออยากจะถามเรื่องการเล่น challenge ในแต่ละครั้งในการเต้น
ครับ
cover ทำไมเราถึงแบบกร้าวใจสักขนาดนี้คะ
เออ
คือมันเป็นความลับสวรรค์ <laughs> คือมันไม่สามารถบอกได้จริงๆครับ คือใช่ไม่หรอกจริงๆผมรู้สึกว่าผมชอบด้วยแหละไม่ว่าจะเป็นการเต้นการร้องเพลงการเล่น TikTok อ่ะคือพอเราดูเยอะอ่ะเราจะอยากเล่นบ้างอยากทำบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เวลาที่เตรียมตัวในการทำ challenge หนึ่งอันใช้เวลานานไหมคะ
แป๊บเดียวอย่างล่าสุดดิ่งดาวอ่ะ
อืม อืม
ผมก็แป๊บเดียวนะคือผมมาซ้อมเต้นของงานวันนี้
อ๋อเหรอ
อ่า
เมื่อวานเองถ่ายเมื่อวาน
อืม
แล้วก็แบบพี่เรามาเต้นกันดีกว่า
อ่า
แล้วทุกคนเขาอยากจะเป็นแบบแอลลี่แบ็คคอบบ้าอยู่แล้วแดนเซอร์ของพวกเราอะไรอย่างเงี้
เออ
อ่
ย
ถ้าหลายคนอยากจะยกให้เป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์พวกแบบ
า
challenge อย่างนี้ได้ไหมคะ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณแล้วกันนะครับก็ได้เดี๋ยวรอขอคอยเป็นไปยาวๆแล้วกัน
ได้แหละ
เฮ้ย
คือเจ้าพ่อไม่หลักของทุกแผ่นเสียงอะครับ
เออ
เวอร์ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ขิงหรืออะไร
จริงๆชม
เรียกว่ามีส่วนร่วมทุกแผ่นเสียง
มีส่วนร่วมทุกแผ่นเสียง
อย่างเพลงโอมท่าที่มันสุ่มเสี่ยงมากๆมากๆมากๆตรงนั้น
ครับ
คนก็หลายชมว่าคนหลายคนก็ชมว่าเออเป็นผู้ชายที่กล้าเต้นกล้าแบบ
อ๋อ
ใส่
เขาอันนี้ไงพี่
มันเป็น art มากกว่าจริงๆ
แบบ เขย่าอันนี้ปะ
คือผมรู้สึ
ค็อกเทล
ไม่เอา
ให้มันเขา
เออ
กว่าพี่มิกที่ทำงานออกมาผมมีโอกาสที่ได้ทำงานกับได้รู้จักแล้วก็ได้คุยพี่มิกจริงๆเขาเป็นคนที่มีหัวเรื่อง
อืม
art มากๆเลยเพราะว่าได้เห็นเขา
อืม
perform ตั้งแต่งานของ Miss Universe
อืม
อืม
ถ้าได้เห็นเขาเขียนหน้าเขียนนั่นเองแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้จริงๆมันก็เป็น art แบบหนึ่ง
อ่า
ผมเลยไม่ได้ปิดกั้นว่ามันคืออะไรยังไงเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรามองมันเป็น as a art นะครับตัวเราเองก็เป็น artist ด้วยเราไม่ได้มาทำเพื่อมีวัตถุประสงค์ในการที่จะโน้มน้าวหรือซีดีอะไรต่างๆเราแค่มองว่ามันคืองานศิลปะงานหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาอะไรเงี้ยครับมันก็เหมือนกับการที่เราวาดภาพนูดซึ่งจริงๆแล้วอันนี้มันไม่ได้แรงเท่าภาพนูดขนาดนั้นด้วย
อืม อืมอืม อื
เราเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหาย
ม ค่ะ
ตัวผมเองก็ไม่รู้สึกว่าสิ่งการที่ผมทำแบบนี้มันเสียหายผมเลยรู้สึกว่าเราก็แค่เต้น challenge กับเขาอะไรเงี้ย
อืมและปกติเวลาลงได้ดู feedback ไหมคะว่าแฟนๆเขาชื่นชมยังไงอะไรไงหลายๆคลิปเลยภาพรวม
ก็ชอบอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วจริงๆผมเป็นคนแบบชอบเล่นโซเชียล
อืม
แล้วเราก็เห็นคอมเมนต์ว่าแบบเขาก็ดีใจที่แบบว่าเราไม่ได้ปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม แล้วทีนี้พอเห็นไหมคะว่าพี่ๆแบบพี่ๆพี่กระเทยเขาก็ชอบมากชื่นชมมากว่าเต้นเลิศอะไรอย่างเงี้ย
ก็ได้อ่านบ้างเลยก็ขอบคุณครับที่เอ็นดูนะฝากเอ็นดูด้วยนะครับ
อืมมีบางครั้งที่อยากจะชวนน้องๆมาเต้นร่วมกันไหมคะ
อันนี้ต้อง
ผม
อันนี้ต้องแล้วแต่น้องๆ
อ่า
ใช่ ก็ไม่กล้าบังคับใครเต้น
เออเอออ่ะสุดท้าย
แล้วแต่คนชอบดีกว่า
ใช
เออเดี๋ยว่ก็ไปเต้นทีดีทาราแทน
แล้วแต่คนชอบ
ใช่เขาเต้นดีดีธดาก็ได้เออเดี๋ยวนี้ให้เขาเต้นดิ่งดาวเออ
เครียดแล้ว
ใหม่จริงๆ ผมมีคลิปเขาเต้นนะ
เออ
คือเขามีชุดเชิ้ตครบ
เออ
ไม่แต่ว่าพี่มีแต่ว่าพี่ไม่ได้เอามาให้ใครดู
เซ็กซี่ ไม่ลงอยู่แล้วให้พี่ลงได้ไหมล่ะคลิปนั้นให้เอารถต่อ
ได้
ผมไม่อยากลงผมเลยถ่ายให้พี่ลงไหมคลิปนั้น
ไม่เอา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 
อะไรวะล่ะ insert ดิ่งดาวเหรอฮะ
insert เดี๋ยวนะขอ insert ขอทิชชู่ก่อนนะ
เป็นสัมภาษณ์ที่
ขอทิชชู่ก่อน
เหงื่อแตกเลยนะฮะ
สุดท้ายค่ะอยากให้ทั้งสามคนฝากผลงานหน่อยละกัน
ครับ
คุณมันฝากผลงานหน่อย
ครับผมก็ฝากผลงานด้วยนะครับผม Diamond นะครับตอนนี้ก็ปล่อยเพลงไปแล้วนะครับผมเพลง TD Tada นะครับผมแนวแบบเซ็กซี่เล็กน้อยนะครับสามารถแบบไปฟังกันได้นะครับถ้าใครชอบก็กดไลค์นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม
อืม
มานี้ครับ
ครับก็พวกเรานะครับก็จะมีผลงานต่อๆไปในอนาคตนะครับจะเป็นช่องทางไลน์อู๋โรดโค้ดเฟนนะครับแล้วก็จะมี
อืม
fan meet ที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับก็ฝากติดตามได้ทาง Open Label ครับตารางงานพวกเรานะครับก็จะเจอทั้งออนไลน์แล้วก็ on ground เลยครับ
ครับผม
จะมีในไทยใช่ไหม
ฮะ
ในไทยใช่ปะ
อ๋อไม่ fan meet ต่างประเทศครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณคร
อ่ะขอบคุณครัั
บ
บ
ครับผมสวัสดีคร
ขอบคุณนะครัับ
บสวัสดีครับ